โปรแกรม Windows สิบ กันนะคะอ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ครูจะแนะนำตัวนี้ค่ะ Type here to search นะคะ เป็น ส่วนหรือพื้นที่ในการที่นักเรียนสามารถที่จะ ค้นหาโปรแกรมหรือไฟล์ที่นักเรียนต้องการนะคะ ครูสาธิตเช่น ถ้าครูจะหาไฟล์ Word นะคะ ครูก็พิมพ์ W O D แบบนี้มันก็จะขึ้นไฟล์ Word นะคะ โปรแกรม Word มาให้เรา มันเป็นแอปตัวหนึ่งนะคะ ที่มันจะเขียนว่าแอปแอป Word นะคะ หรือถ้าเป็น Excel E X C E L นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ หรือจะเป็น PowerPoint อ่ะครูพิมพ์แค่นี้ก็ขึ้นมาให้ละ PowerPoint นะคะ อันนี้เป็นการค้นหาโปรแกรม หรือถ้านักเรียนต้องการค้นหาเป็นไฟล์งานนะคะ ครูพิมพ์คำว่าใบงานนะคะ มันก็จะขึ้นว่าใบงานนะใบงาน สี่จุดสอง ใบงาน สี่จุดสาม นะคะ หรือเป็นคำว่าแบบฝึกหัด อ่ะ มันก็จะมี ขึ้นมาให้ ไหม อ่ะ อย่างนี้ก็คือ base มันไม่มีให้นะคะอ่ะเราลองพิมพ์เป็น บันทึก ข้อความ นะคะก็ขึ้นมาให้เลยนะคะทุกไฟล์นะคะ อย่างนี้ขึ้นมาสองชนิดไฟล์สองชนิดก็คือไฟล์ พี ดี เอฟ กับไฟล์ Word นะคะนั้นถ้านักเรียนต้องการที่จะสืบค้นนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรมนะคะชื่อโปรแกรมที่นักเรียนอยาก ใช้งานหรือเป็นชื่อไฟล์ต่างๆนักเรียนก็ search ได้จาก Type here to search ตรงนี้นะคะถัดไปค่ะครูมาแนะนำหน้า Desktop นะคะตัวนี้เป็นหน้าแรกที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจและรู้จากเครื่องมือต่างๆนะคะจากที่ครูแนะนำคลิปคราวที่แล้วไปคือนักเรียนจะเปิดเครื่องนักเรียนต้องกดปุ่ม power ที่เครื่องที่เคสที่ที่โน้ตบุ๊กนะคะตัวโน้ตบุ๊กนะพอนักเรียนกดแล้วเนี่ยมันก็จะบูตเข้ามาในหน้า Windows นะคะซึ่งอันนี้เป็นหน้าต่างของ Windows สิบ นะคะ ซึ่งส่วนประกอบของหน้าต่าง Windows สิบ ที่ครูจะแนะนำต่อไปจากนี้ก็จะมีอะไรบ้าง ตรงนี้นักเรียนรู้จักไปแล้วจากคลิปที่แล้วปุ่มเริ่มต้นการทำงานหรือปุ่ม Start นะคะไว้ Start เลือกใช้โปรแกรมต่างๆที่เราต้องการใช้งานนะคะ ถัดไปเป็นในส่วนของตัวนี้นะคะบริเวณนี้ อันนี้เรียกว่าไอคอนนะคะอันนี้เรียกว่าไอคอนอะไรคือไอคอนก็คือตรงที่มันมีรูปภาพแล้วก็มี ข้อความอยู่ด้านด้านล่างอันนี้เรียกว่าไอคอนที่ชื่อว่า This พี ซี อันนี้เป็นไอคอนของแอป ไลน์ อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นของเอ่อ OCam เป็นแอปตัวหนึ่งเป็นโปรแกรมนะคะเนี่ยค่ะลักษณะตรงนี้ค่ะอันนี้เป็น Dev C เป็น Google Chrome นะคะ เป็นเบราว์เซอร์ พวกนี้เรียกว่าไอคอนบนหน้าเดสก์ท็อปนะคะ ซึ่งตัวสองตัวนี้ที่ครูอธิบายไปคลิปที่แล้วก็คือเป็นของเรื่องของไฟล์กับโฟลเดอร์ ซึ่งจะไม่ได้เรียกว่าไอคอนนะคะ ส่วนถัดมาเป็นส่วนของด้านล่าง ด้านล่างของหน้าจอเนี่ย ตรงนี้เรียกว่า Taskbar นะคะ Taskbar เนี่ยเอาไว้แสดงโปรแกรมนะคะ หรือไฟล์ที่เปิดใช้งานปัจจุบันที่กำลังใช้งานอยู่ ในลักษณะนี้ครูก็มีตัวที่ใช้งานปัจจุบันก็คือนะคะ Microsoft Edge Folder นะคะ มีไฟล์ Word นะคะ มี ไลน์ ที่เปิดใช้งานอยู่นะคะ ตรงนี้มันก็จะโชว์ว่ามันมีไอคอนที่ใช้งานปัจจุบันนะคะ กับไอคอนที่เรา เรานำมาวางเพื่อใช้งานบ่อยๆนะคะ จะโยจะแสดงบน Taskbar สุดท้ายนะคะ เอ่อ เป็นในส่วนของตัวที่แสดงสถานะนะคะ ตัวแสดงสถานะ ของเครื่องของหน้าหน้าต่าง Windows นี้นะคะ มันแสดงอะไรบ้างนะคะ Wi-Fi นะคะ แบตเตอรี่นะคะ ลำโพงนะคะ การใช้เมาส์ปากกาอะไรพวกนี้ อะไรอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น แป้นพิมพ์นะคะ ภาษาไทย วันเดือนปีเวลานะคะ ที่จะแจ้งสถานะปัจจุบันว่าตอนนี้สถานะกำลังทำอะไรอยู่ในในโปรแกรมในหน้า Windows สิบ นะคะ อันนี้ก็คือคลิปนี้ครูพามาแนะนำในส่วนของหน้าเดสก์ท็อปนะคะ คือหน้านี้นะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ